หัวโอ่งนั่นน่ะ
อี พี สองต่อภาคจบ ต่อภาคจบสะพานรักษาสิน อี พี สองต่อภาคจบสะพานรักษาสินมาทันถ่ายตอนจบตอนเสร็จ
ลากเรียบมันมีให้ยาง
มาถ่ายตอนจบตอนเสร็จนั่นนะ อี พีสอง
บนที่ให้รถลากเรียบเลย
เอาอุปกรณ์มาอันติดตั้งหรือยัง
พา ภาคจังเลยเนี่ย
ผักหอมเปรย์
หอมเปตีเนี่ย
ภาษาไทยเขาเรียกว่าผักชีฝรั่ง
หอมด่วนหอมด่วน
หอมด่วน อี พี สองจะเนี่ย อี พี สอง อี พี สะพานไม่ทันเสร็จ อี พี สองสะพานเสร็จแล้ว บางถ่ายงวดนั้นสะพานไม่ทันเสร็จแต่นี่สะพานรักษาสินเสร็จแล้ว มันสูงโพด บอกให้ลงต่ำกว่านี้โอ้น้ำเนี่ย
หามันว่าได้ปลูก
ที่พวกสูบเขา
บัวกับว่าได้ปลูกอยู่
บัว
บัวหยังบัวแดงบัวขาว
บัว สะพานรักษา
ไม่ไหม
อ่าบัวขาวบัวม่วง
เรื่องบัวแดงนี่ละ
มาต้มน้ำก็ดีอย่าง
โอ้ โอ้
บัวกินเม็ด
บันไดขึ้นน้ำ
นี่
อี พี สอง
บัวขาว
สะพานเสร็จแล้วตอนนี้ จาก อี พี ที่แล้วสะพานไม่ทันเสร็จ
แมนสร้างเขาไว้แล้ว
ตูบน้อยคอยรัก
บัวมันอยู่ข้างทางมันก็อยาก
ตูบน้อยคอยรัก
คนหน้าผมก็อยาก
โอ้ว่าโอ้
มันที่เขาไอ้คุดข้างทางมาแล้ว
บ้านดอกไม้คือสวยงามเท่าวะ ดอกอย่างนี้เนี่ย
ดอกบันชื่น
ปะโท
มาถือ
อัน อันนี้ ดาวกระจายมันยังไม่เป็นดอก
อืม หำกระจาย
ป้าดอกอันนี้ว่าตายวะ
เอ
ผักงากอง
อคน อี พี สองสะพานรักษาสินแล้วเสร็จแล้ว มันสูงโพดเห็นไหมนะหวานเนี่ยตรงนี้น่ะปีนขึ้นเนี่ยนะ
มันแก่มั่งมันแก่
เอา อีอย่างเนี่ยมันคือขึ้นเร็วเถอะวะ
อ่า
หืม
มันขึ้นเร็วเถอะต้นไม้
อืม
สะพานรักษาสินก้าวขึ้นโอ้มันโอ้ห่างไว้นวดชิดไว้
คือ
ไม้ไม่พอเนี่ย
แค่ไหนทางเดินมาไป
สะพานรักษาสินเรา
ทางเดินอ่ะแค่ที่เรียนเที่ยงทำบอล อันเขาไม่ไปทางเลยก็ โอ้โหเองกันนี่
หมดเท่าไหร่นะหวาน
เอาจะตั้งอ่ะอันนี้อันน้ำมัน
หวานเท่าไหร่นะ
อะไร
เท่าไหร่นะสะพานหมดค่าแรงค่าของ
รวมๆก็สองหมื่นกว่าสองหมื่นเอ็ดสองสองหมื่นสองสองหมื่นสามประมาณนี้สองหมื่นสอง
แต่ว่าตามมาขึ้นมาหมดถึงที่ต่อ
สองหมื่นสองสองหมื่นสามผู้ใดจะเฮ็ดสะพานก็เอาเด้อคิดเด้อ <laughs> โอ้
มันมันไม่ประโยชน์ นี่นี่ข้างบนนี่
มึงอันนกมันไม่ขี่ใส่เต็มอยู่
เนี่ยตรงเนี้ยมันสูงโพดเนี่ยมัน <laughs> ทำขึ้น
เอามาด่วนๆเนาะ
คือในความคิดว่ามันมาสิเฮ็ดลงไปทางหลัง
เออบอกไอ้ตรงฐานตรงนี้มันสูงเกินไปโพดเนี่ย
บ่บ่สูง
<laughs>
อ่ามีวิธีหนึ่ง
ทำไปเลย ทำสะพานราบขึ้นไปเนี่ยนะเออ ต่อจากไอ้นั่น
แทงปูนคำว่าซื้อแทงปูนก็ซื้อ อิฐมอนเบาก่อนยี่สิบคูณยี่สิบ ก่อนสี่เหลี่ยมอ่ะ อิฐมอนเบา เอาไม้มากันกันเด้อ ไม้มากันนี่เอาดินลงมา มันก็สิสูงมาอีกนะ
จะบอกอยู่ว่าหาดินไปใส่แล้วนะบ่
เอาดินใส่ดีกว่า
มือหนึงกูก็บ่ได้ขึ้นพอดี
<laughs>
ผู้ใดค้าไม่ดีไม่ต้องขึ้น
บ่ห้ามพ่อใหม่ใส่ปุ๊บอ่ะมื้อหน้าเขากดไม้เรื่อยนะมันสะสมอ่ะคันเฮาบ่ใส่ง่ายว่าล่ะ
แต่ว่า สูบน้ำออกน้ำมันก็งามอ่ะเด้ล่ะแม่
เอาก็งามซะเนาะเป็นน้ำซี่แหม่เปลี่ยนใหม่เหรอแหม่
เนี่ยมันดินมันนี่เคี่ยวมากกับน้อยกับน้อยก็ได้เนี่ย ดินไม้กันมันนี่มันนี่ว่าล่ะ
โอ้นี่ก็สวยอยู่ละแล้วมันปล่อยให้มันแห้งเราลงไอ้นั่น
เกี่ยวมันเนี่ยดินมันจะบ่ไหล
ซื้อผงสีฟ้าหวาน
อืม
เวลามีฝนน้ำมันก็ไหลมากองนะถูกป่ะ
ผงสีฟ้าตามคาเฟ่นะใส่นะ
คือเอาเอาเอาใหม่มากัน
ไม้มากัน
ไอ้นี่ดีๆผงสีฟ้า
กันถ้ามันดินปุ๊บมันก็ไหลมาหุ่นมาล่ะเขากันทางตัวท้ายมาเลยที่มันนี่มันนี่เลย
อืม
ไอ้นี่ก็ขึ้นมันนี้เลยเอาพิงต้นไม้เลย
ปั้นดิน
พอตัวมันไหลมามันก็มากองมันนี่นะตัว
แม่นอยู่
เขายัง
นี่ละ
เอามันนี่ไปเลี้ยง
ไม่ซ้ำนี่ละหมื่นกว่า
ใหม่เก่ามันแพง
แพงแห้ง
เอามันแพงเขาเขาไปซื้อเขาเขาเสียไม่ห้าบาทเขาขายเขาสิบบาททีนั่นเสียว่า
นอกจากไปสิ
ก็ว่าเขาไปเหมามามันบ่แพงให้เหมาน้ำเป็นเฮียน
อ๋อเขาไป
เอามาขาย
กวาง
เขาไปขายต่อเนาะเขากว่าจะขายว่าจะขายได้
ครับ นั่นเขาจะได้ขายเหรอ
พูดแต่ใช้รถบันได
เขาจะได้กำไรบอกถ้าเขาจะขายแบบต้นทุนนะนะ
วางไว้ก็จะเขา
นั่นแหละอันนี้เขามาขัดกันเลยง่าย
ใช้ชาวบ้านเจ้า
ให้มันเสร็จแล้วค่อยนั่ง
เอามาเห็นถือกล่องสว่านมาเว้ย
ไปครับ
ฮะ
ไปเลยให้มันเลยแล้วมันคนมาหา
ทำให้มันเสร็จ ไป
เห็นตรงไหนอีกเลยเนี่ยฮะอยากรู้จัง
เราก็ทำงานไปมันก็ตามเขาก็หากิ่งมาเหรอมาหาเขาก็ตามคืน
แต่ว่ายังนี่เรา
ไอ้มัน
ตัดออก
อันนี้หวานมันสิ
คือแต่ละอย่างกูพูดจักจะอย่าง
แม่นคันที่ว่า
มันหวานขับมันเลยหากิ่งมัน
เอาไปดิน
สร้างเถียงนาน้อย
ให้เอาหน่อยก็มีซุ่มนั่นได้ว่ามันตัดได้เลยว่าเป็นอย่างเลย เอาอันใดก็ได้
ไงมันก็ทนดีนะ ไงมันไงมันไงมันก็ทนดีนะ
โอ้
เอาประมาณไหนปลายผ่าจะเอาปลายหญ้า
เถียงนา ไปผ่านนี่แหละแค่นี้แล้วตรงนี้แล้ว มัดได้บ่ล่ะน่ะ มัดแม่ยายนิ่มโอ้เดี๋ยวผมตัดก่อน
แม่นี่แม่จะมากัดออกแล้วเนี่ย
อีหยัง
ตั้งเลยบวน
อีหยัง
ปูนโดน
โอ้โหขัดออกเลยโอ้โ
ไม่สวยงาม
มีดมันเหลาออกเลย
ห นี่เราก็โดนเด้อ
ได้ขาดอันนึง
นี่เข้าไปได้บ่ล่ะ
พ่อเราตำหนิเนาะ พ่อว่าจะเอามาอีก
มัดพอต้องมัดลวดเอา
นอนยาวมีมั้
เอาไปออกแบบอีกได้บ่
เอาเลยครับปล่อยจะเอาเลยเอา
ทั้งแบบนี้แหละ ให้หัวโดนชนรถแม่งดอก
แน่ เฮ็ดเฮ็ดมันดีนะบาดเจ็บแล้วปล่อยไว้แต่ได้
ใครหัวสูงก็ หัวโดนชนรถแล้ว
จักว่าปล่อย
เดี๋ยวจะปล่อย
แค่นี้มาก่อย
จักว่าปล่อย ไม่ได้อยู่ดีนะพ่อแม่ เฮ็ดงานอยู่กับกระตามเลยว่าจัง
เขาก็เอาหมดลวดมัดตรงนี้
ลมมัดแล้ว
ว่าเป็นสมัยก่อนจะเป็นตอกนะนี่ไม่เป็นเชือก อันเดียวจะ ยิงออกไปตึง ยิงนะเสีย เดี๋ยวเด้อค่ะสว่านไฟซื้อมาหลายพันเด้
ลงกันเท่าบาทนี่
แม่ <laughs> สว่านข่อยซื้อมาหลายพันเด้ <laughs> ว่าทำงาน <laughs> อะไรเป็นหมื่นเด้ สว่านข่อย
ได้แต่แต่ทุดขึ้นละมั้ง
<laughs> โอ้ขันตัว
มันอยู่ทางคนนะตั้งแต่บ่มีโดเรมอนคนกับเบี้ยวเบิ่งคนกับเบิ่ง ไม่มื้อนี้มีโดเรมอน
มาก็จะให้มอดกินอ่ะคราวหน้า
โอ้สร้างหัวมันเถาะ
อีหยังก่อน
ฉันบ่กินมันบ่ได้ซื้อใหม่
แต่ว่าคนเฮ็ดเขากัดสิบ่ได้ขาย
อืม
คือเขาเฮ็ดถ้วยแตกนี่ล่ะ คำว่าเฮ็ดถ้วยแตก
บอกว่าบ่บ่ฮอดพอปีหรอกว่ามอดกินหมดเลยนะ
เขาสิได้ ซื้อถ้วยใหม่
มากกว่าน่ะซื้อสีหัวมันตัว มานั่งมาก็มาท่าทีละอัน
ซื้อสีเชลักทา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 หน่อยเอาสีอยากได้สีอย่างนั้นแหละ
มาดูดูสิมาท่าทีละอันน่ะ อันละลังด้วย
โอ้ลุกขึ้นแต่ในมุง
เฮ็ดนี้เลยถ้าเองมาได้ต้องมือละลัง
เฮ็ดบ่ได้ก็ต้องจ้างสร้างแล้วต้นเนาะ
ไม่ละลัง
มันก็เป็นธรรมเนียมขนบธรรมเนียม เฮ้ยสร้างที่ไหนเขาเขาเรียนมาเขาทำนู่นมาใครใครจะทำฟรีเนี่ยเขาก็มีวิชาชีพเหมือนกันเหมือนเจ้าของนั่งอยู่นาเลยนะ
ขาขาเทิมแพง
เออเหมือนเจ้าของ <laughs> เหมือนเจ้าของเฮ็ดนาเฮ็ดเวียกมันก็เสีย
มาเอาดิสักคน ไปเที่ยวสักคน เอ้าอะไรหรอกมันอ่ะ ยืนถือเยอะ เดี๋ยวออกให้ก็บ่ออก
ยันเหี้ย
ว่ามันเลย
งานมือดำมาเนี่ย
โอ้แดดมันมาทางนี้
นั่นแหละแข็งแรงเลย
ยิ่งแล้วเรียบร้อย
แล้วบ่ แล้วเออแล้วพอเลือดเอาออกอีก
พ่อไป
พอละแค่นี้แหละมันก็ไปแล้วน่ะ เดินชนก็สร้างไปละสร้างคนทำละคนเดินชนนั่นแหละ
บ่เป็นครับมันตามไปตามมันยกคนนี้ขึ้นเอา
บ่วะ <laughs> มันแม่นเจ้ามันแม่นเจ้าว่าแต่คนอื่นเจ้าของมาเดินชน
เออซอยมาได้เด้อ
มันก็สูงปานนั้นเด้
เอาตัดเออตัดให้มันเสมอน่ะ มาตัดแม่เออ เอาคือมาตัดให้มันเสมอ
แต่เสมอมันจะบ่มีงานให้ต่อไป ก็จะวางแผนแล้ว
<laughs> ตัดเสมอ
เมื่อหน้าสิว่าเดี๋ยวมาตัดหญ้าอีกรอบนึงก็มาอีก ขวดอีกลังนี่ติ
สั่นตัว เออมันจะได้ยินแต่มากกว่าเก่า
แล้วมันทำยกขึ้นได้อยู่มันหยังมันบ่หนักหรอก ยกขึ้นทีละข้างเอา
ใส่ใหม่ก่อน
ไม่ใช่นี่จ้างคนยกสองเที่ยวมันสี่ร้อยเนี่ย ตอนแรกเอามาคนตั้งเลยไป
ว่ากันนั้นจะไว้มังมีว่าล่ะตั้งใจจะไว้นี่จะหันหน้าทางไหนหันหน้าทางพุ่น
บ่ มันบ่มีโครงการ
บ่หันหน้าทางพุ่น
บอกตอนที่ซื้อมาบอกแค่กูอยากได้มาตั้งไว้ทำไมมาตั้งมุมไหน
แม่ตั้ง ตั้งมาหันสกันเออถ้ามีเนื้อที่
ดีบ่ดีเรียกก็มั่งพาออกคุณเด้
อยากเฮ็ดเองท่านเขาว่าให้เฮ็ดเหมือนเนาะ
มั่งพาออกโต๊ะแกคุณเด้มั่งออกมั่งออกมั่งออกได้รถเขาจะมาหอดพี่เด่น
เออ เขาบอกว่าจ้าเพชรไปหอดหันบอกไว้แล้วโอ้ก็เลยว่า สั่งงานบ่ได้เรื่องมันก็ต้องแก้งานล่ะสะดอก
คันจะปูนมาใส่เป็นแผ่นน่ะคันเฮาบ่เฮ็ดเองก็สั่งจ้างเขาเจ้าเทให้ก็ได้ ร้านที่เขาเฮ็ดเสาอ่ะ
มันมี
ให้เขารอเฮาต้องการแบบใดวะ รอสี่เหลี่ยมสูงตามแค่ใดอ่ะ
ไอ้มาข้างอันนี้ดิ
เอาอันนี้ขึ้นข้างบ่ให้มาข้างเอาอันนี้ขึ้นข้าง
ใส่
แผ่นปูนน่ะสิเอาอันนี้ขึ้นข้าง
อ๋อ
คือจังกระเจ้าอันเฮ็ดใส่ห่มไหมล่ะ ห่มบ่ให้มันล่ม
เขาจะไปเบิ่งนี่ก็ได้ล่ะเนาะแขก เขาเจ้าเฮ็ด
แต่การเฮ็ดเฮ็ดไอ้แบบที่ว่ามันมันเป็นหลุม ตั้งตั้งแบบนี้ให้แบบถ้วยถ้วยเนี่ย พอนี่อยู่นี่ถ้วยปุ๊บนี่เอาน้ำมันใส่เลยปวกบ่ขึ้นมดบ่ขึ้นแต่มดลงได้ แต่มันดีคือมันกันปวก
มันมาขึ้นแต่มันล่องได้
แล้วมันลองไหน
ปวกปวกอยู่บ่ขึ้นบ่ล่ะปวกกินจากข้างล่างบ่ล่ะ เขากันปวก แต่การหมดก็คือมันที่จากต้นไม้ตั้งแต่กันหมดได้
สะพานรักสารสิน สะพานรักสารสินเห็นไหมเนี่ยไปทอดสะพานหาผู้สาวนะ ทอดสะพานหาแล้วไม่ใครนะ
อย่าถ่ายให้เห็นคนนะมันอ้วน
<laughs> บอกอ้วนแล้วบอก
แต่เป็ดอยู่ทั้งสะพานดิ
ตายเห็นคนกันนะ
อย่าตายให้เห็นคน
พ่อไปนี่ อันนี้ใส่วะนี่
มันส่งมาให้ไล่เดียวนี่แหม่ไล่เดียวกันนี่แหม่
เกษตรกรยุคใหม่ใฝ่ใจ
ได้ที่ปะ
โอ้ย
เราเดินท้องทุ่งนา
ดาบเนาะบานนี้สร้างแล้วเดี๋ยวนี้
บอกไว้
<laughs> ถือแก้วน้ำมันนะ
คนละสี
เอาถือแก้วมาเนี่ยอ้วนถือแก้วอ้วนมานะ
บ้านนี้
ยกขายชน
ดูบ่ข้างไหนนั่นบ่
บาดจังไดยังส่งไล่เก่ามาให้แหม
โอ้ เกษตรกรยุคใหม่ต้องกินน้ำแก้ผัดเชื่อมพลังว่าสั้นเติมใส่น้ำนะไม่อ้วน
เอาใส่หยัง
คาน้ำคาเสื้อ
โอ้
น้ำคาเสื้อว่าสั้นถึงจะทำเป็นเก็บเก็บแตงได้ว่าสั้น
อืม
ใส่จะเก็บแตงได้เพราะว่าใส่ อืมหยอดน้ำตาไก่ว่าจะว่าจะใส่ เออก็แม่ <laughs> เดี๋ยวมาเก็บบักแตงเอาเอาไป อืมขี่เหล้า ไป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 เร็วเราเก็บบักแตงบักแตงเราใหญ่ปันไหนแล้ว
นี่
ปะโถโอ้ใหญ่แล้วตัวเนี่ย กินได้แล้วไม่ใช่บักแตงใหญ่ๆเขาเรียกบักแตงอย่างนะ
ที่ของที่หลังมีปาดมันเอียงนะนะ
ใส่บักแตงใส่แล้วต้นนี่แหละบอต้นแตง
ใช่ค่ะ
ตายแล้ว แตงโอ้ใหญ่แล้วตัวเนี่ย
นี่ไอ้
อันนั้นจะเฝ้าเด็ดค่ะมันมันเล็กอยู่มันเล็กอยู่
นี่นี่นี่ทางนี้
มัน
เอาโลด
ไอ้ต้นใหญ่แบบนี้มัน
ตาม
พี่
นั่นเลยวะ
มาตามมาตามมา
พี่ย้ำมาทางนี้
ทำมาสักแบบ
เห็นว่ามันดกอยู่เด้ผม
นี่ต้องเอาเนี่ยดูมันแก่ๆเนี่ย
โอ้ ไปว่าใหญ่เออใหญ่แล้วตัวเนี่ยโอ้
ต้องเอามันใหญ่ก่อน
เทียบกับมือ
นั่นข้างล่างน่ะมันบักแง่นะ
เทียบกับมือ
มันไข่เอ็มหวาน
ใช่ไม่เป็นไร
มันไข่แขน
ไข่เนี่ยแบบนี้
มันไข่
นี่พี่มาดเด็ดเอาหน่วยนี้
โอ้ย โอ้ก็จะเป็นเกษตรกรนี่ยุ่งยากเลยเฮ้ยมาเด็ดเก็บหน่อย
นี่นี่นี่สองหน่วยน่ะบักแง่นั่น
เอาก็เก็บแม่ โอ้ยนั่งยองอะไรก็ปวดขา
เริ่มไม่ไหวแล้วเหรอคะ
ว่านั่งยองก็ปวดขาไว้โอ้กูบอกไปบอกเป็นเกษตรกรตัวเนี่ย
เจ้านั่งเก็บหญ้าบ่ได้เด้
เออนั่งเสียยาเดียยา
เอาแค่หอดเบียร์อัน ใส่ต้นบักแตงบาด
บ้านดิ
นี่ดิ
เออ
โอ้นี่ใหญ่แล้วนี่ดิได้แล้วเราเก็บ
นี่ค่ะไม่เออ
โอ้เก็บ เอามือถือมาถ่ายวิดีโอด้วย
นาจิ้ม
เก็บบักแตง
นาจิ้มผุนมันอยู่ทางผุนไหม
เขาจ้างอ้อมไปก็ได้
มือถือใส่มาถ่ายวิดีโอด้วย
มาได้เอามาจาก
มือถืออยู่นู่น
ไปถ่ายมันวิดีโอมันดิ อืมเราเก็บ
ถ่าย
โอ้เก็บวิดีโอเก็บแตงสวนแตงแห่งความหลัง
เอามือถือมาถ่ายเจ้าไปยางไปเอาว่า
เอามือถือมาถ่ายรูปให้หน่อย
มือถือเจ้า
อ่า
เอ้ยเก็บมันแง่ตา
ไม่ยัง ตื่นหมด
ไปดอก บอตกดอกมันนี่เนี่ย เราเฮ็ดมา
นั่นนั่นนั่นมันกำลังตุลูดลงมา
เอ อบอตุดหรือดอกเราก็วางดีเนี่ย ไปเก็บบักแตง
ไปไปเก็บสิท่าไหน
เก็บบักแตงเอา
ถ่ายไปวิดีโอ
โอ้ โอ้ ไอ้ ใช่อยู่นิ่งๆเออเดินเก็บสวนบักแตงนิ่ง อาจจะบักแดกแตงข่อย สวนแตง นี่แตง แตงใหญ่หน่วยใหญ่ๆใหญ่กว่าหัวนม แตง เดินมาครับผม ไม่ต้องเดินมาดอกเดินมาเดินมาเดินโอ้ทางนี้ก็ลูกใหญ่ๆเต็มเนี่ยโอ้
เขาเห็นลูกใหญ่เก็บเลยเผื่อมันลอดสายตา
ไปพันเถอะ เดินมาเนี่ยลอดใส่สะบัดเนาะ ฝั่งทางนี้ก็มีตัวหวาน อยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นมา โอ้มันตกดีแล้วแตง บักแตงสวน สวนเศรษฐกิจพอเพียงใยนิ่มเอนเตอร์เทนเมนต์
อืม
กดใหม่อีกไหมมันนานแล้ว
มีแตงแฝดมีแตงแฝด
ไปไปพอคืนนาทียัง
มาดูแตงแฝดเร็ว
ไปไปเดินไปท้ายไปเดินเดินไป ท้ายแตงแฝดมาสั้น ดานให้มันนาประโลด
นี่แตงแฝดค่ะนี่ค่ะแตงแฝด
แปดสาม
ไม่แฝด แฝดสอง
ไหน
ต้นไผ่
ไหนมันก็บ่เห็น
โอ้ยตาบอดได้เลย
กล่องไปยังขึ้นเป็นนักสาบัน
มันวิดีโอ
คุณนู่นพี่มาเห็นไหมน่ะลูกใหญ่ๆหน่อยข้ามไปเก็บ นี่ไงแตงแฝด
ไม่ได้กดตัวเนี่ยไม่ได้นะ
เพลงไม่ได้กด
จุดดองไหล เดี๋ยวไม่ทันคืนนาที
เอาใหม่
เอามันไป
ขึ้น
ที่ขึ้นกันแล้ว
ไป
เห็นยัง นี่ค่ะแตงแฝดค่ะ แตงแฝด
แฝดสาม
ไม่แฝดแฝดสอง
เนาะ
แฝดเอาอยู่ดีค่ะ
เราก็บอก
กดเอา
เอาใหม่
ตัวมองละเด้งเวทเวทสองเวทสาม
แล้วมันจะ
อืมไปเชียไปจะ
นี่ค่ะแตงแฝด
ยาว ยา
นู่นพี่มาไปเก็บฝั่งนู้นลูกใหญ่เลย
มา มาจริงที่เสีย เราไปเกษตรต่อสวนบ้านนาโคกหนองนา
เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้หยุดเออ
แต่ว่า
เข้ามาตรงนั้นเข้ามาอีกเออเออตรงนั้นแหละถูกต้อง
โอ้นี่โคกหนังนาโอ้โคกหนังนาโมเดลโอ้มันจะเน่ามันถูกพื้น
มันเป็นดำๆเฉยๆมันโดนดิน
โคกหนองนาโมเดล โอ้ยเห็นฝั่งนี้ มันต้องดูฝั่งนู้นเนาะ
เก็บแล้วเราจะไปขายแตงนะคะที่บ้าน
ขาย
ถ้าเรา
กิโลละร้อยบาทมีใครจะซื้อไหมเนี่ย โอ้นี่เดี๋ยวโว้บักใหญ่เนี่ยเห็นไหมน่ะ
โอ้
โอ้ ต้องปลูกเอาฟักทองมาปลูกเลยนะ
ไป
อย่าบักแตงจริงไม่หนีนะ
เออเสียงจริงนั่นน่ะ อันมานี่อันมานี่
แล้วมันทำน้อย
พริกพริกใครเพิ่นต้องพริกนะ พริก
ซ้ายดีกว่า
พริกขี้หนูนั่นนั่นจะคล้องละเอียด
เออ โอ้เต็มแล้วล่ะ เต็มแล้ว
มันก็ถั่วดินในงวดหน้าใช่หนูถั่วดิน ถั่วดินลายเสีย
อย่าเหยียบมันผักอันนั้นน่ะผักอัน
นี่ครับ
ตูผักอีตู
ผักแรงล่ะ
ผักมักตู่กัน
เอาไหมต้นกล้วยตานี
ไปหีเหี่ยวเหี่ยวไปเหี่ยวมา
ทางผีบ่เก็บเจ้าเนี่ยทางผีมันเอาของบ่ได้นี่บ่เก็บ
มันบ่เห็น
ซื้อมาค่ะ
มันต้องมีค่าไอ้นั่นมัน มันต้องมี
จะมาปลูกบักอันนี้
ห้าง เราตั้งไว้นี่มันบ่มีห้างมันก็เลยบ่เห็นไปตรงไหน
ใส่ เขี่ยมันยาวออกมาสิ
เอาไม่อายด้วยน่ะ
บ่บ่ใหญ่พอ
เอาโลด เดี๋ยวเราให้มาใส่
ให้เขาไปโลด เขาจะไปกินก็ได้
มือกับสิแบงให้เจ้าเมียอยู่ดอนนั่นตัว
เขาก็จะใหญ่ลามมาตัว
เดี๋ยวไปฝากพระเจ้าน้ำแบงให้เจ้าเมียเฮียนเมียซ่าน้ำตัวตัว
ทางผีบักแตงหลายอยู่อยู่น้ำดิน
มันอยู่น้ำดิน
คายนะนี่คาย
คันคายนะจ๊ะ
มันต้องขึ้นห้างสูงกว่านี้บอแมนว่าหรือมันไม่ขึ้นเลยนะ
มันไม่ขึ้น
มันเป็นบักแตงน้อย
มันเป็นเหมือนแตงอยู่ดินเลย
มันเป็นบักแตงน้อยไม่อายมันเลยว่าขึ้น
ของแต่เขี้ยยังขึ้นเลย
ห่าง
บักเตง
หอมแห้งมันจะตื่น
บักเตงกำลัง ส่วนบักแตงคนโก้
นั่นดิ นั่นด้วยไง
กลมบ่ได้
อันนี้เป็นเหลืองแล้ว
คนโก้
ปัญหาหน่อไม
เออจึงมาปลูกเสียสันเหียงทีหลัง
ส่วนบักแตงคนโก้
โอ้ยคันค่าย
โอ้ย เหนื่อยมาก
เก็บบักแตงกินซื้อกันแม่เฮ็ดเฮ็ด
เออเสร็จพจะเห็นอย่างกินไว้เนี่ยแค่นี้ก็เหนื่อยกู
อ้าย เก็บบักแตงซื้อกับห้องข้าง
อืม
ป้าประมาณ
เออท่านมาเห็น
ถั่วต้นครับ
ไอ้
เขาก็ได้
ต้นถั่ว วัดโถ เห็นไหมครับบักแตงคนโก้
เจ้าของ
โอ้ชนชนหน้าเจ้าของ ฮะ
มาค่ะ
ส่วนจะเขตพอเพียงได้เต็มแล้วก็ แค่นี้แล้วก็พอกินแล้วครับเศรษฐกิจพอเพียง
ขายได้
ได้
นี่ประมาณสี่โลแล้วเนี่ย
มันบอกสามโลสี่โลโลละร้อยหนึ่งมีใครสนใจซื้อ
ขายยี่สิบบาทกันนั่นล่ะ
โอ้แค่นี้ก็ได้เงินร้อยแล้ว ครับผม ต้นอย่างนะ บักถั่วฝักยาวบ่อนนี้น่ะ
ยาว
ถั่วฝักยาว มันจักเดือนน่ะถั่วฝักยาวเนี่ย ดูจากเขต สเกตพอเพียงดูถั่ว หาดูโอ้คันคายเด็ดอันนี้ พร้อมลำกินเรากินเหล้าไปนำ มีครับผมบักพริกบักพริกขึ้นกำลังขึ้น สวนเกษตรบักพริก บักพริกพริกซ้ายพริกขวา ไอ้นี่มะเขือ นี่ต้นถั่ว พริก
ถั่วดินถั่วลิสงลายเสือ
ไอ้นี่มะเขือ สวนเศรษฐกิจพอเพียง บ่แม่นทำเพื่อขายทำเพื่อกินบ่แม่นเอาไว้ขาย
กินอย่างเดียว
<laughs> กินอย่างเดียว กิน โอ้ยนั่งยองบ่ไหวว่ะแก่แล้ววะเนี่ยนะ แล้วกูจะมาเป็นเกษตรกรได้ไงวะเนี่ย
เออหนังยองยองลกหยาคือยายเม่บ่ได้
นั่งยองดกยาวบ่ได้เลยเนี่ย
ยายเม่เล่าหนังยองยองลก
นั่งยองดกยาวเนี่ย
ไอ้บ้าเก็บมาได้ได้เจ้า
โอ้ยมันก็คนทำคนละอย่างกันเนาะ
เทศบาล โลกยานี่
อย่างนี้มันก็ดูแก่แล้วนะ เพราะว่ามันออกขาวแล้ว
เออ
ถ้าไม่เด็ดก็ไม่ได้
แมน
บางเห็นว่าเทศบาลคัน
อืม
เขาก็เอาแบบนี้แหละเล็กประมาณแหละ
นี้
อืม
ใหญ่กว่านี้มันคนก็ไม่กินเดะ
แมนเขาก็ว่ามัน
มันก็ประมาณไซส์นี้แหละที่เขาก็ไปขายตามตลาด
เดี๋ยวจะซื้อแตงอ่า อะไรนะที่มันยาวๆของเกาหลีอ่ะมาปลูก
ยาวๆแตงใหญ่ๆวะ
ทุกคนจะฮือฮา
คนละ
ปลูกนี่ไม่ได้ปลูกเพื่อขายปลูกเพื่อกินเพื่อเพื่อ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปปลูกถ่ายรูปไม่ได้ปลูกเพื่อกันเลย
ทำคอนเทนต์
ขันเอาแก่หลายมันก็บ่แสบได้นอนหวาน
มันถ้ามาสูงก็จะเห็นลูกมันเนี่ยมันตกต่ำมองไม่เห็นนะ
มันไม่ขึ้นค้างไง ปกติมันต้องขึ้นไป
เออมันต้องวนขึ้นไป
มันต้องเป็นแตงที่ไม่ขึ้นค้างแน่เลย
อันที่ก็จะปลูกใส่เฟี้ยง
เออ
คือเราไปเก็บอยู่ลาวไหมอ้าย
แม่นบ่
เออที่มันนอนไปน้ำ
มันจะมีพันธุ์ขึ้นค้างกับพันธุ์ไม่ขึ้นค้างเดี๋ยวพี่มาศ
ว่า
อันที่เขาไปเก็บที่ลาวไหมแล้วปูใส่เฟี้ยงมันไปแนบ
โอ้ นี่มันก็ใหญ่แล้ว
อย่าเหยียบอัน
ไปหยิบต้นมัน
แตงไทยไม่ใหญ่นิ่มมันใหญ่นิ่มแทงแทงกัน
ไหนตั้งไข่
ต้นแตงไทยนั่นน่ะ
แตงไทยได้นี่
อ๋อ โอ้
มีนิ่มแล้วมัก
เอาบอลนี่เนี่ย
ใช
เออ่
เอาบ่บ่แม่นปลูกผสมกันบนเนี่ย
ใช่
ผสมกัน
วิยะเออ
แตงจริง
รับว่า
จริง
แตงจริงๆแตงไทย
อืม
แตงไข่ข่อยบอกกินแตงไข่แตงหมู
ๆแม่นี่มักนะแต่ไทยกับยายหมอน
เรามักหลายเราเลยปลูกบักแตงให้น่ะ
อืมยายหมอนกับมักยายนิ่มกับมักกินกับเขาว เก็บไปเก็บมามันไงอีก
เก็บไปใหญ่
มา มาดูดอกไม้
มาแล้วดอกไม้
เราจะไปสวนต่อดอกไม้
ดูถั่วหรือยัง
ดูแล้วรอตามมันจะลื้อถั่วแล้วตอนนี้
ถั่วนู่นเมษานู่น
อีกสามเดือนเลยบ่
พาด ถั่วมาโดนอีกโดนปะนั้นบ่
แม่นสามเดือนจังได้กิน
ปะโทษมันคือเหมือนต้นใหญ่เราเนี่ย
อุ้ยอันนี้ยังต้นเล็กๆ
มันสิลงเป็นหัวเนาะ
อืมดอกไม้สวนเรามีดอกไม้เยอะแยะ ดอกดาวเอ้ยดอกอะไรนะ
อันนี้ดอกอะไรนะ ดอกอะไรนะ
<laughs>
นี่ยังก่อเฟื่องฟ้า
เฟื่องฟ้า
เออเฟื่องฟ้า
อันนี้อันนี้เอ่อ
มาลัยทองหรือทองมาลัย
มา ไม่ใช่
ทองอุไร
ทองอุไร
ทอง
เอ้ยทองอุไรโอ้เฟื่องฟ้าตัวกุไร
ตัวกูหลายสิ
เออนี่นี่เริ่มออกด่างแล้ว ชบา
ชบา
ชบาเริ่มด่างแล้ว
ชบาดังไม่กินไม่ปลูกกล้วยที่ราคาต้นละเป็นล้านกับเขาเนี่ย
อันนี้ อันนี้อันนี้
กล้วยด่างเหรอ
กล้วยน้ำว้า
คะน้า
บ้า
น้าเห็ดหอม
เอ้าคณะนั่นเด็กคือเก็บไปหมดแล้วเหรอ
นั่งอยู่น่ะ
นู่นอยู่นู่นเดี๋ยวจะพาไป
โอ้เฮียเออ
ไม่น่าเก็บไปเห็ดอัน
คะน้า
เออ
ราดหน้า
คณะนั่นนะเออ
อันนี้ผักปัง
ปังโอ้บอกปัง
ปังที่มันไม่ขึ้น ปังที่มันเป็นไม่ขึ้นค้าง
อืมเออ
ที่ไม่ต้องที่จริงปังมันต้องแบบ
เออ
ยาวอ่ะ อันนี้พริก เหลือแต่พริกเพราะว่าตาเอาบักเขือทิ้งหมด
ไหนต้นไหนที่โดนไอ้ตาเข็ม
หมดแล้วเหลือแต่พริกเหลือแค่พริกแค่นี้กับนี่
<laughs> ต้นอย่างที่ตาเข็มหลกไปน่ะ
อันใส่กับบักทั่วแห่ถั่ว
อั
<laughs>
และ
นอันนี้มะอ่าฟักทอง
ฮะ
ฟักทอง
ฟักทอง